สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มีสกุชชี่นะคะที่ไปซื้อมาใหม่นะ ก็ไปดูชิ้นนี้กันเลยนะ ก็ขอให้ดูมือก่อนนะ เป็นของแท้นะคะ ชิ้นหนึ่ง มาดูกัน อันนี้นะคะเป็นของแท้นะคะ บีบแล้ว slow นะ slow มาก อาจจะไม่เห็นกันนะ อันนี้เป็นของแท้นะคะ มองดูใกล้ๆ นี่นะเป็นของแท้ แบบ slow นะ แล้วชิ้นต่อมานะคะ99 บาทเท่านั้นนะ ก็ไม่ขายไม่แลกไม่ซื้อนะคะ นี่นะ 99 บาทเราซื้อมานะ เป็นครีม ต่อมาเป็นอันนี้นะคะ ชิป บีบไปนี่ slow มาก 99 บาทเหมือนกัน ก็วันนี้ก็มีนิดเดียวนะคะ มีแค่นี้นะ นี่ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย